สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไตเปิลยาฮูตอนนี้เราอยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะครับ และวันนี้เราอยู่กับเจ้าแลมโบอีกแล้วนะ มันไม่ใช่แลมโบธรรมดาธรรมดานะฮะ มันเป็นแลมโบที่ได้จากกิจกรรมสุด Exclusive ด้านซ้ายมือตัวรถเหลืองอันนี้เลยนะครับทุกคนฮะ เป็นกิจกรรม Car Challenge นะครับ เราจะได้เจ้าคันนี้มาก็ต่อเมื่อเราขับครบ 150 ไมล์ การแข่งในสนามต่างๆ 25 รอบนั่นเองนะ ชื่อใน map ของเขานั้นก็คือ Langini Goldio นะครับ ในชีวิตจริงนั้นก็คือ Lamborghini Gallardo นั่นเองนะทุกคนสวยปะดูดิ Lambo อ่ะตามสไตล์ Lambo นะ สวยอยู่แล้วนะ และที่มันพิเศษทุกคนก็น่าจะสังเกตเห็นนะครับ นั่นก็คือภายในของเขานะ มันเป็นโปร่งใสนะครับ มองเห็นคือปกติ map นี้เนี่ย ตัวกระจกมันจะทึบนะ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่เจ้าคันนี้เนี่ยทำมาดีมากเลยนะ ดูสิ เห็นแดชบอร์ดและก็พวงมาลัยนะ เห็นภายในที่ดูมีรายละเอียดเยอะยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยดูดีนะ ดูเท่ขึ้นเยอะเลยแฮะ ด้านหลังก็ดูเป็นเรียบๆนะครับ ตัดๆแบบนี้ท่อ4รูเลยทีเดียวนะ สวยมากนะ มาพร้อมกับล้อแม็กสุดสวย และก็ปั๊มเบรกใหญ่ๆแบบนี้ เอาละครับ เราก็มาแต่งซิ่งเจ้าคันนี้กันเลยแล้วกันนะ เอาละครับผมก่อนที่เราจะเอาไปแต่งซิ่งกันนะครับ นี่คือความเร็วของเขานะครับ 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การขับขี่ 8.3 ค่อนข้างดีเลยนะครับ ระบบการขับเคลื่อนก็ all wheel drive นะฮะ เงินรางวัลจากการจอดในโรงรถของเราก็คือ 63 นะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็per mile อยู่ที่ 2,827 นะครับ รถคันนี้มีมูลค่า0เหรียญนะ แต่ว่ามีมูลค่าทางใจอีกแล้วนะ อาจจะดูไม่มีราคานะ แต่ว่ามันไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะต้องทำ challenge ให้ได้เท่านั้นเนาะโอเค มาเข้าเรื่องแต่งซิ่งกันเลยนะครับ มากันที่ล้อนะ ของเดิมก็เช่นเคยนะ normal tire ก็ต้องเป็น race tire นะ ตัวแรงบนพื้นผิวแอสฟัลต์นั่นเองนะ โอ้โห 34,000เนี่ย ใส่มาเรียบร้อยนะครับ มากันต่อที่ wheel สปริงและสไปเลอร์ว้าว มีสไปเลอร์ด้วยนะคันนี้ มาเลือก wheel กันเลยดีกว่านะ เอาเป็นลายไหนดีนะ C002 ก็เข้าท่านะ D002 ก็ดูดีนะครับ D001 ก็สวยนะ โอเค ผมเลือกเป็น D001 แล้วกันนะครับ มันเท่ดีนะ 25,000 มากันต่อที่สปริงนะครับ ของเดิมเป็น low นะ ก็ต่ำอยู่แล้วเนาะเราก็จะเอาให้มันต่ำที่สุดนั่นก็ต้องมาใช้ Extra Low โอ้โหต่ำโคตรนะทุกคน นี่เลย มิติตอนนี้ดูเป็นยังไงบ้างล่ะล้อสวยนะรถเตี้ยสุดๆนะครับ เห็นรองเท้าเราเลยนะ ทะลุออกมาเลยนะ มากันต่อที่สไปเลอร์นะครับ ตอนนี้ไม่มีสไปเลอร์เนาะเอาละฮะ และสไปเลอร์ที่เราจะใช้ในครั้งนี้นั่นก็คือ W003 ไหมดูดีไหมดูกัน โอ้โหทุกคนผมว่าสไปเลอร์นี้มันเหมาะกับรถคันนี้มากเลยนะ ดูดีอะเหมาะกับทรงมากเลยอะเอานี้เลยแล้วกันนะครับ สี body ตอนนี้เป็นสีเหลืองนะครับ มันก็ดูปีดปาร์ตมากเลย เราลองมาดูเป็นสีน้ำเงินเราเป็นยังไง ดูชอบกันไหมนะครับ ลองมาดูเป็นสีส้มนะฮะ สีแดงนะครับ อันนี้ออกอมชมพูนิดนึง สีขาวนะครับ ลองดูสีดำบ้างนะ โอ้โห มืดทั้งคันเลยนะ เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ รอบนี้มาในแนวเรียบๆบ้างนะ interior สามารถเปลี่ยนได้ 2 ส่วนอีกแล้วนะครับ มาลองดูในส่วนแรกกันก่อนนะ ลองเป็นสีแดงนะฮะ โอ้สีเบาะนะครับ ลองเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เออนี่ก็เข้าท่าดีนะ เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ และในส่วนที่ 2 มันก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมเห็นเป็นสีเหลืองๆนะ เราลองเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ จริงด้วยฮะ เราจะใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ให้มันดูซิ่งๆนิดนึง ขอดูหน่อยนะ โอ้ น้ำเงินแดงนะทุกคน น้ำเงินนี่ดูเข้มมากเลยนะ มาต่อกันที่สีล้อนะครับ ตอนนี้มันออกแนวสีเทาเนาะ สีเทาอันนี้นะครับ เราลองดูเป็นสีขาวนะครับ โอ้ ขาวโพลนนะ ลองดูเป็นสีดำนะครับ แบบนี้ก็ดูแบบว่ามืดไปเลย ลองดูเป็นสีแดงไหม สีแดงนะครับ โอ้โห จี๊ดจ๊าดโอเคฮะ และล้อที่เราจะใช้ในครั้งนี้ นั้นก็คือสีนี้เลยครับทุกคนฮะ สีขาวๆแบบว่าไม่ได้ขาวมากนะ ออกขาวกลางๆ แล้วก็ไม่ได้เทามากนะ โอเค ใส่เข้ามาครับ และมาต่อกันที่คาลิปเปอร์นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีแดงนะ ให้มันแบบว่าดูโดดเด่นออกมานะเท่านี้เราก็แต่งเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยแทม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 นี่เลย โอ้โห เป็นไงทุกคน ในครั้งนี้เรามากันในธีมแบบว่าขาวโพลนเลยนะ ตัวรถสีขาวล้อแม็กสีขาวนะครับ ปั๊มเบรกสีแดงภายในน้ำเงินนะ ตัดแดงนิดนึงเพื่อความ racing ใช่ไหมก็ดูดีนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่สนาม Drag Race 1/2 ไมล์ Here we go โอเค ออกไปแล้วครับกับ Lamborghini Gallardo นะพากันในธีมสีขาวความเร็วดีตัวจี๊ดเลยทีเดียว โอ้ยท่อนี่ไฟแลบเลยนะ 250 กิโลเมตรชั่วโมงเข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้โห จบไปที่ 15.216 วินะครับ เวลาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ Lady and Gentlemen เรามาต่อกันในสนาม circuit นะครับ สนามนี้ก็เป็นสนามที่เหมาะกับยางแอสฟัลต์เลยนะ โอเคหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะ เวลาเข้าโค้งอะไรอย่างนี้นะ ไม่เบรกได้มาโอ้โหทนเข้าโค้งคนเร็วเลย โอ้โห เร็วกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้ว เอาละฮะ เอาละโอ้โหนักขับมันตัวดีไง ตัวขับมันโหดเกินอ่ะ เนี่ย โอ้ยเบาครับ เบาได้ก็เบาบ้างครับ เดี๋ยวจะแหกโค้งนะ เดี๋ยวจะหน้าแหกเข้านะฮะ เราไม่ได้ใช่มิเชลชูมักเกอร์นะ <laughs> โอ้ไปแล้ว ความเร็ว200กว่า โอ้โห เข้าโค้งความเร็ว120 103นะเมื่อกี้นะ โอ้ เอาละ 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 บูฮู โหเร็วอยู่นะ 43 วินะครับ รอบเดียวนะ จัดจ้านในย่านนี้จริงๆนะ Lamborghini Gallardo ของเรา ทุกคนครับในตอนนี้ Lamborghini Gallardo ของเราเนี่ยได้ set up ช่วงล่างใหม่นะ ให้เป็นความสูงแบบว่ายกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ล้อเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบว่าออฟโรดนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปซิ่งในสนามดินแรลลี่กันนะ เดี๋ยวไปดู performance ของเขาเลยนะว่าจะซ่าแค่ไหนจะเด้งแค่ไหนนะครับ 3 2 1 Here we go ไปออกไปแล้วครับ ม้าขาวของเรา เอาละครับเหินแรกครับดึงโอ้โหเด้งมากนะดึงโอ้โหเป็นไงทุกคนสุดจัดสุดจัดติงนางตังนิงโอ้โห และการเลี้ยวเนี่ยโค้งดีมากเลยนะโอ้โหเป็นไง รู้สึกว่ามันเกาะถนนมากเลยนะครับโอ้โห กับชนกองฟางเนี่ย ไปกันต่อ2รอบนะครับผมกับ World Rally Championship ในครั้งนี้นะ ใครจะเคยเห็นบ้างล่ะเอาแลมโบมาทำแรลลี่โอ้โหโอ้โหเกือบแหกเกือบแหก เอาได้เบาครับอู้ โค้งเมื่อกี้แบบว่าเลี้ยวปุ๊บเปิดคันเร่งปั๊บเลยนะ โอเครอบแรกจบไป 43 วินะครับเอาละ เราจะต้องมาเก็บเวลารอบนี้ให้ดีขึ้นโอ้ อุ๊บอุ๊บถ้าเวลาสัก 40 วินะครับกำลังดี ถือว่าเราขับดีนะ เอ้ยเบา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 โอ้โหเฉียวฟางไปนิดเดียวอะ ถ้าเฉียวฟางแล้วก็เวลาจะแบบตกมากเลยนะครับทุกคน โอเคข้างหน้าสะพานสูงดึงโอ้โหเขินไกลมากเลยนะ เร็ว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 ไกลครับโอ้โหโอ้โหต้นไม้เก็บไว้โอ้โหโค้งเมื่อกี้เรามาเร็วไปครับทุกคน โอเคข้างหน้าเส้นชัยแล้วนะ เวลาเท่าไหร่ เวลาที่ดีโอ้โหเวลาดีนะทุกคน 39.6 นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะ เอาละครับทุกคนฮะตอนนี้เราได้ใช้ช่วงล่างตัวโหดนะ Extra Lift นะ อยากจะลองอุ้ยจะคว่ำอยากจะลองเทสโชว์เขานิดนึงโอเคเดี๋ยวเราจะพุ่งไปนี่เลยนะบูฮู ดึง <laughs> ก็จะนุ่มอ่ะ หลายคนไม่ชอบใช่ไหมอ่ะดูนี่หน่อยโอ้โห <laughs> คิดว่าจะข้ามไปได้นะไอเราก็เวอร์เกินนะทางแบบนี้ถ้าผ่านไปได้แบบโหดเกินอ่ะโอเคครับทุกคนนะมีอีกมีครับมีครับมีครับไปแล้วครับโอ้โหไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะ <laughs> ไม่เกิดก็บ้าแล้วใช่ไหมโอเคครับทุกคนรถปักพื้นฮะตอนนี้มุมกล้องเราดูแบบบักมากเลยนะไปลึกชะมัดเดี๋ยวผมต้องขอช่วยรถด้วยการกดตัว F ก่อนนะฮะเป็นยังไงฮะ ได้อยู่ได้อยู่เอาละครับทุกคนฮะได้เวลามาดูความเร็วสูงสุดของเขากันแล้วซึ่งเขาเคลมไว้ที่เท่าไหร่นะ289นะครับเรายังไม่เห็นเลยนะนี่ไง290นะความเร็วสูงสุดของเขาบู๊ <laughs> เฮ้ยอัตราเร่งมันเร็วนะทุกคนวิ่งแป๊บเดียวก็ตันแล้วนะครับทำได้ถึง290 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะเกือบ300เลยนะ เอาละครับทุกคนฮะถ้าชอบรถคันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้มาดูกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ผมและเจ้า Lamborghini Gallardo ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม